เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันเอก ฐาวิรัตน์ ยังน้อย รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ในพิธีสวดพระอภิธรรมคุณพ่อกุหลาบศรีฉอ้อน อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ซึ่งเป็นบิดาภรรยาของจ่าสิบเอกชูชาติบุญช่วย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ กอรมนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่จากไปด้วยอาการอันสงบ โดยมีพันโทบุญนาคศรีอภัย หัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคง กอรมนจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดเทียนธูปหน้าตู้พระธรรม นายบุรชาสิริวัฒนาเกษม สื่อสารมวลชนอาสา กอรมนจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดธูปเคารพศพแสดงความไว้อาลัย และแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นเจ้าภาพรวมทั้งสิ้น ห้า ชุด ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลตะเบาะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้ญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคุณพ่อกุหลาบศรีฉอ้อน ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ที่ เก้า ตำบลตะเบาะ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีกำหนดสวดอภิธรรมศพในคืนวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกา และพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อกุหลาบศรีฉอ้อน ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเคลื่อนศพจากบ้านไปยังเมรุสำนักสงฆ์บ้านมิตรใหม่ หมู่ที่ เก้า ตำบลตะเบาะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ในเวลา สิบสอง นาฬิกา และประชุมเพลิงในเวลา สิบสี่ นาฬิกา